เอ้าแม่ตาลลงก่อนแล้ว
โอ้พี่ตาลลงแล้ว พี่ตาลเปิดเปิดประเดิม
อาตาล
เปิดประเดิมแล้วโอ้โห ปักจอยคนแรก
ใจคนแรก
คนแรกเลย
อ้ายอาบน้ำ
จอย
น้ำบ่เลิกน้ำบ่เลิกใจ
พี่อ้วนต่อคิว ล่างหน้านำ ล่างหน้า
อย่า ลงมาซอยมูเหรอ
<laughs> จอยเป็นหยังจอย
อาบน้ำไหม
เบิ่งด่าซอยหมู อ่ะพี่อ้วน
โอ้
นี่พี่อ้วนอยู่นี่ แล้ว
นี่
อ่ะพี่ด่า
ลงไม่ได้นะครับคุณเนี่ยแบบ น้ำมันลึก เข้าหัวเขาก็ท่วมหัวเขานะครับ เราต้อง เราต้องอาบอ่าริมริมตลิ่งนะครับ อันดับแรกเราจะไม่จุ่มนะครับคุณแม่ เราจะ วางนะครับนี่ลงแบบนี้ ครับแล้วก็เบาเบา เบาเบาเบาๆอ่า
<laughs> พี่ดาบ่อยากอาบ
พี่ดาวอาบ พูน งูเขาอยู่ปุ่นอีก
ไปเลยแล้ว
ไปแล้วโอ้
โอ้ยสบายใจ
ให้นางเบิ้งมาลงมา
นางเบิ่ง
เอาลงมา ลงมา มา
<laughs> มักเห็นหนางง
ลงมา เอาละเดี๋ยวถามงูงูงูวังขุนก่อน
พี่ผูมา
ลงมา เอาแล้วมา
เอาพี่ดาบ่ไป
พูดมาแล้ว อะไร ด่ามาอาบปะ
อะด้าไปแล้วโอ้โอ้
เอาขึ้นเรียนหนี
เออเบิ่ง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 
เฮ้ย
อ้าวพี่ผู้
มันนี้มันเป็นกี่ตมไหม เต็มขาเลย แต่ตอนมันแลน
เออเออเออ โอ้ย
ขา อาบน้ำได้ครึ่งตัว เอาผู้เอาน้องไปอาบน้ำน้ำ
อ่ะน้องไปอาบด้วย เอาเอาไปแล้ว อะไรอ่ะเออเออพี่บ้าน
เออมาขึ้นเหรอ
เอาเอา
มาไงทอง
ไปแล้ว
กลับมาขึ้น
โอ้
เด็กหน่อยหาวน้ำนะ ไอ้มาแล้ว
เอา
มาแล้วมาทางนี้พี่ขึ้น ไปนะครับเดี๋ยว เตรียมตัวพากลับบ้านนะครับ อาบน้ำให้พี่ผู้กับแม่อ้อยแล้วก็เด็กๆเด็กๆอาบได้แค่สองตัวนะครับมีบักจอยกับบักด้านะครับ เดี๋ยว เอาไว้นะครับไปอาบที่บ้านต่อนะครับ